ฝรั่งมาถ่ายเยอะเลย เอ้า เจอฮีโร่โอลิมปิกสมรักคำสิงห์นี่ก็คือครูมวยของสิงห์ด้วย วันนี้เป็นไง
ดิว
งวดก่อนนี่สมรักคำสิงห์เป็นคนที่ให้สัมภาษณ์ด้วย
ที่บอกว่า คราวก่อนน็อกน็อกมาแล้วคราวแล้วก็น็อก
ครับ เขาชนะก็น็อกเขาก่อนน็อก
อีกเนี่ยไม่ได้โม้
แมตช์หน้าก็คือแมตช์นี้นะ เฮ้ยบัด
ไปดูดิไปดูดิจะบ้า
เอางี้หวยงวดนี้ออกอะไรเนี่ย นี่คือ นี่คือสมรักคำสิงห์นะ
ครับผม
ตอนนี้ตอนนี้บทบาทบทบาทหน้าที่ก็คือมามาเป็นไปเป็นสตาฟโค้ชสตาฟโค้ชของไอ้กำปั้นไทยด้วย ของของซีเกม ซีเกม
ซีเกมไม่ไม่ไม่ได้อยู่ว่าก็ไปสอนมวยฝรั่งเศส
อ๋อ
แล้วก็แคมป์ก่อนอยู่แล้วไป
ครับผมครับผม
ไปฝรั่งเศสเดือนหนึ่ง
อ่า
เดี๋ยวหลังหลังหลังจากจาก หลังปีใหม่
ครับ
ค่อยมาคัดตัวหิน
อ๋อครับแล้วประเด็น ฟีฟ่าเป็นไงบ้างเนี่ยกรรมการกลางเนี่ยเออ
ไม่ไม่เป็น
ตอนนี้ตอนนี้ค่อนข้างที่จะได้รับการตอบรับแล้วนะ
ผมผมไม่ได้ว่าใครนะ
เออ
เราเพียงแต่ว่าอยากให้กรรมการเนี่ยขึ้นกรรมการบ้างเพราะว่าคนคนไม่เข้ามาดูมวยเพราะว่าเบื่อกรรมการ
โอ้
แม่ปัญหาเพราะฉะนั้นการที่
ครับครับครับ
มวยไทยห้ายกเนี่ยกรรมการต้องพัฒนาขึ้นเพราะโปรโมเตอร์ลงทุนเยอะ
เออเออเออ
โปรโมเตอร์เขาลงทุนเท่าไหร่ขาดทุนเยอะ
ครับผม ครับ
พอไม่มีคนมาดูมวยนักมวยก็ได้ค่าตัวน้อยลงเออ
สมรักคำสิงห์ฝากถึงผู้มีอำนาจไหมเนี่ยเพราะว่ามันเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่นะ
มันกระเทือน ผู้มีผู้มีอำนาจต้องฝากถึง
มันเรื่องใหญ่นะ
การกีฬาแห่งประเทศไทยเข้ามาดูกรรมการบ้าง
เออ ครับครับครับ
มีตัวแทนเข้ามานั่งดูเนี่ยน่าจะดี้นะ
โอ นี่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 
เออใครทำผิดเนี่ยผู้ไหนมีปัญหา
ถือว่าเป็นประโยชน์มาก
การกีฬาก็เอาเทปไปเปิดดูแล้วเรียกกรรมการว่า มาดูนี่ยกหนึ่งคุณให้ยังไงยกสองคุณให้ยังไงอ่า
เออ ครับผม เอออ่านี่นี่นี่ถือ
ถ้าถ้าคุณผิดก็จะมีการทำโทษเหมือนฟีฟ่าเลย
ครับโอ้โหนี่นี่ถือว่าเป็นประโยชน์กับประเทศชาติเลยนะครับนี่คือผู้สร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติ
ติติเพื่อก่อติเพื่อ
<laughs> นี่คือฮีโร่
วงการมวยแล้วไม่ได้ด่ากรรมการแต่ว่าตุ้นหน่อยเพราะทุกวันนี้ทำไมเมื่อมาดูหลายคนแล้วกรรมการกรรมการตัดมั่ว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 ไปมั่วมาตอนนี้กรรมการจะทุ่นตัวไหม
ฮีโร่โอลิมปิก อ่า
เออ
ครับผมครับผม
เพราะว่าปีหนึ่งปีหนึ่งอ่ะ การกีฬาแห่งประเทศไทยมีการอบรมกรรมการ
เออเออเออ
คุณอบรมสถาบันไหน คุณอบรมแบบไหนคุณอบรมยังไงถึงตัดสินมาแล้วให้คนด่า
ครับผม เออเอาล่ะครับนี่คือติเพื่อก่อของฮีโร่สมรักคำสิงห์นะครับนี่ฮะ
คราวนี้คราวนี้อย่าอย่าอบรมเฉยๆ
อืม
ต้องส่งเจ้าหน้าที่การกีฬามานั่งดูนั่งสังเกตการณ์อย่างนั้น้
โอ ยนี่
ผู้ไหนมีปัญหาเนี่ยก็ต้องเอาเอาเทป
ครับ
นะไปเปิดดูที่ประชุมแล้วก็เรียกกรรมการเนี่ยคุณให้แบบไหนยกหนึ่งคุณให้ใครชนะยกสองคุณให้ใครชนะคุณให้แดงเพราะอะไรคุณให้น้ำเงินเพราะอะไร
เออ โอเคครับผมนี่ครับสมรักคำสิงห์ไม่ได้โม้นะ
ไม่ได้โม้
<laughs> สุดยอด